อ่าโอเคนะคะ หลังจากที่ครูให้การบ้านไปของแบบฝึกหัด สองจุดสอง นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดเฉลยกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัด สองจุดสอง เป็น อี พี ที่สามเนาะ เรื่องนี้ มาดูอันแรก เขากำหนดให้ P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะคะ นี่โจทย์ข้อสองใหญ่ มาดูอันแรกนะคะ เราบอกว่าสิ่งที่ได้ก็คือ อ่า อันเนี้ย หนูดูนะ เป็นจริง ขอใช้ปากกาแดงเลยเนาะ เป็นจริง เนี่ยนิเสธ ได้ เท็จ โอเคไหมคะ คำตอบคือเท็จ เพราะว่านิเสธจริงได้ เท็จ ส่วนข้อที่สอง นิเสธอะไร Q นิเสธ จริงเหมือนกัน นิเสธจริงก็ได้ เท็จ โอเคเนาะ อ่า ง่ายๆ ต่อไปมา P เป็นจริง Q เป็นจริง โยงมาได้อะไรคะ จริงและจริงได้ จริง โอเค ใกล้ๆหน่อยไหมคะ ต่อไป ถ้าเป็นหรือ จริง จริง เชื่อมด้วยหรือ ก็ได้ จริง นี่คือคำตอบ อ่ะ ต่อไป มาดูต่อ ถ้าแล้ว นะคะ นี่จริง จริง เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าจริง แล้วจริง นัดแฟนแล้วแฟนมา เราดีใจ ต่อไปก็ต่อเมื่อ อ่ะ ก็ต่อเมื่อเหมือนกันทั้งสองข้าง เป็น จริง ต่อไปข้อเจ็ด จริง แต่เนื่องจากตรงนี้ค่ะ มันเป็นจริงอยู่ นิเสธจริง เราได้ เท็จก่อนนะ นิเสธจริงได้เท็จเนี่ยค่ะ แล้วต่อไปมาเชื่อมที่และ จริงและเท็จได้ เท็จ โอเคไหม จริงและเท็จ ฉะนั้นเชื่อมด้วยและเป็นต้องเป็นจริงทั้งสอง ต่อไป จริง นิเสธ ตรงนี้เป็นจริง แต่ตรงนี้ค่ะ นิเสธเท็จได้ เออ นิเสธจริงได้ เท็จและเชื่อมด้วยหรือ อ่ะ มีจริงอย่างน้อยหนึ่งตัวก็ได้ จริงนะ เท็จหรือจริงได้ จริง โอเค ข้อเก้า ข้อเก้า นิเสธจริง ตรงนี้ อันนี้ก็นิเสธจริง โยงลงมาได้เท็จ เพราะนิเสธจริงได้เท็จ นะคะ นิเสธจริงได้เท็จแล้วเชื่อมด้วย และ เท็จและเท็จได้ เท็จ โอเค ต่อไปข้อสิบ ดูนะคะ ทำข้างในก่อน ข้างในเราเป็นจริง อันนี้นิเสธจริง ได้ เท็จ แล้วเชื่อม ตรงนี้ จริงและเท็จได้ เท็จ แต่เนื่องจากมีนิเสธ ก็จะเป็นจริง นี่คือคำตอบ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด นี่จริง จริง จริง เราทำในวงเล็บก่อนนะคะ หลักในการทำทำในวงเล็บก่อน ถ้ามีวงเล็บ จริงแล้วจริง ถ้าจริงแล้วจริงได้ จริง ต่อไปก็ต่อเมื่อ ลูกศรเหมือนกัน ได้ จริง อ่า ข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสอง นิเสธจริง นี้จริง นี้จริง นี้นิเสธจริง นิเสธตรงนี้ได้ เท็จใช่ไหมนิเสธจริงได้เท็จ โยงลงมา หรือมีจริงอย่างน้อยหนึ่งตัว ได้ จริง ตรงนี้ นิเสธจริงได้ เท็จเชื่อมด้วยและ ต้องเป็นจริงทั้งสองถึงจะได้จริง ฉะนั้นก็จะได้เท็จ อ่านี่ยังวงไม่ได้ยังไม่ใช่คำตอบ ต่อไปถ้า ถ้าจริงแล้วเท็จ ถ้านัดแฟนแล้วแฟนไม่มาเรา เสียใจ นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือเฉลยของแบบฝึกหัด สองจุดสอง ถ้ามันเร็วเพราะครูต้องการจะทัดเวลานะคะ ฉะนั้นเนี่ยหนูไปรีกลับมาใหม่กลับไปกลับมานะคะ ไปฝึกตรงนี้ให้เข้าใจ โอเค